เพชรนาคาศิษย์เจริญทรัพย์
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็สองสามอาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์
ก็อยู่ที่ปทุมเรานี่แหละเนาะมีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมไฟนี้
ครับ ก็โฟวินเพชรสีแดง
กับเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
อายุสิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ประมาณร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ห้าสิบสามห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินครับ
วันอ่าวันนี้เราต้องมาเจอพลอยมงคลเนาะ เคยต่อยกันไหม
ไม่
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูมาอยู่
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอพลอยมงคลนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ปรับแก้บนเวที
อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับ จำไม่ได้ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้น็อก
ไปโดนอะไรเขา
ไปโดน ต่อเอโดนน็อกยกโดนเตะเจาะยาง
จังหวะพลาดเนาะแล้วตอนนี้เป็นไงขาเขอยางเยิง
แข็งครับ
แข็งแรงแล้วนะ
ครับ
ไม่แตกไม่รั่วแล้วนะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองวันนี้ก็ร้อยสิบสองเนาะเมื่อกี้เข้าชั่งน้ำหนักยัง
ครับ เข้าแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์กว่า
ก็เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับ คุมมาสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาของเราล่ะ
ห้าสิบหกสิบครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมา
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเชียร์ด้วยครับเย็นนี้เต็มที่
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ